โน
โอเคก็ชม
โอเคเปิดคลิปใหม่เมื่อกี้มันเปิดคลิปเป็น
โอเค
โน่
อย่างที่ทุกคนรู้นะ
ออกไปไม้พี่
โอเคก็
ไม้พี่
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย
โกเล็บแล้วไง
โอเคไปไปตัดไม้ดีกว่า
โน่อย่ายุ่ง
อย่าฆ่ากันเองนะทุกคน
ฆ่ากันเองไม่ได้ก็ขโมย
แล้วตอนนี้
อะไร
ไม้กันเองได้นะ
ก็ก็
แต่ก็ห้ามฆ่ากันนั่นไงเพื่อนเราอยู่นู้นกำลังฆ่ากันอยู่
ก็ ก็ ฉันได้ตัดต้นนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าเบื่อจังเลยไปตัดไกลๆดีกว่า
แล้วสร้างบ้านตรงที่ที่มีหินเยอะๆ
เราสร้างบ้านเหมือนแบบเดิมเลยไหม
ตอนนั้นมันนำตั้งแต่นี้ซื้อกันหนี
ยังไงอ๋อคุณลุงไปใต้ดินเหรอ
ใช่ที่เราทำคล้ายๆเดิมเลย
แล้ว
แบบนั้นเหรอเงึกได้เรามีที่คราฟที่คราฟให้แล้วนะ
เนี่ย
เอออยู่เนี่ย
มันหนูอ่ะ
งั้น โนโน
เนี่ย
โนโนฝาก
แกะตัวสุดท้ายแกะตัวสุดท้ายเพื่อจะทำเตียง นี่คือเนื้อ
ตอนนั้นจะไปไหนอ่ะ
ต้องการอีกตัวหนึ่งอ่ะอยากได้อีกตัวหนึ่งจังเนาะ
ฉันก็หา
ใช่
อยากได้อีกตัวหนึ่งสักตัวหนึ่ง
ฆ่า
สวัสดี
ก็
วัวก็ได้
สวัสดีกก
ก็จะได้ก็ก็ได้เหมือนกันคนแกะ
สวัสดีกก สวัสดีเปียโน
แต่ต้องหาอีกหลายอันถึงจะทำเตียงได้ครบโอ้ยอย่าตีก็ดีก็ตัดไม้
กกกทำอะไรอ่ะ โบตัดไม้อยู่เลยแล้ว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 หนูหนูอยู่ไหนนะคะเรียบร้อย
โอ้โนโนฝากเป็นพนักงานขุดหินให้ทุกคนด้วยนะ
ไม่เราเป็นคนตัดไม้นะ
ก็ก็ตัดไม้โนโนขุดหิน
อ๋องั้นตัดไม้ด้วยกัน
ก็ได้แล้วนะแล้วใครจะตัดหินขุดหินล่ะ
เราจะมารวม ใครก็ได้ที่เป็นเต้
โอเคก็แปลว่าเต้ไม่ใช่ใครก็ได้ ก็ก็ใกล้ไม้ดึงชุดแหละ
นี่เมื่อกี้เราเผลอไอ้ขาโคมเลยนะ
คิดว่าไม่น่าจะรอดจากการไม่สบายนะเว้ย
ทำไม
นี่แล้วอ่ะ
ก็ตอนแรกว่าจะปล่อยแล้ว
เผลอครับผม
ผ่านผมสองรอบใช่ปะ
เย่มาก โนโนก็เหลือหนึ่งอัน
แต่ไม่สบายมันต้องมีความรู้สึกแล้วแหละว่าแหวกแหวก
โอเค ไหน
แต่ว่า
ตัดไม้ครบสิบหกอันไปครับได้ได้
ถ้าตัดไม้ไปแล้วนะ นี่ไง
อยู่ไหนอะ
เขาจะ
สวัสดีสวัสดี
อยู่ไหนโชครับ
ตัวขาไปอยู่นู่นเลย
ไป
โน่เดียวมาเนี่ยเอามา
โอเค เราก็จะเวลามาดี
ออกไป
โอ้แล้วไม้มันจมน้ำเออเหมือนไม้อยากว่ายน้ำ ไม้อยากว่ายน้ำเรามีไม้ยี่สิบอันแล้ว
โอ้
ไม้ที่แปรรูปอ่ะ
แค่ยี่สิบอันเองเหรอ
มันเอาไม้อีกอันหนึ่งมาแล้ว
อ๋อไม้ที่เป็นไม้ที่เป็นรูปแค่ยี่สิบอันเองเหรอก็มีหนึ่งชุด
เปียโน เฮ้ยแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
แต่ก็ค้าไปแล้วก็เลยเหลือ
แอปเปิ้ล
รู้แล้วหยุดก่อน
น้อยมัน
ฉันเอาแอปเปิ้ลไปแล้วน่ะ
หมาอยากว่ายน้ำเหรอไงก็อยากว่ายน้ำเหมือนกันอ่ะ
อู้ไปขุดหินดีกว่าเราขึ้นไปขุดหิน
นั่นไงบ้านเราที่เราจะสร้างอ่ะ
โอ๊ยมันต้องทำใหม่
เนี่ยเหรอตรงเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่มันเป็นแร่ใกล้ๆบ้านถ้าเราอยากขุดหินเราต้องสร้างบ้านแถวๆนั้นไง
ให้เป็นแบบเน้นให้สวยดูคือลูกนั่งรีบไปเล่นกันหมดเละหมดเลยอ่ะ
จะได้ออกมาขุดหินไม่ไกล
คือแทนที่จะออกมาแบบสวย
หัวก็ไป
จะต้องมาทำให้มันเข้ม
หัวก็เป็นพนักงาน ตัดไม้
เด็กๆหนาวหรือเปล่า
กับเรา
ถ้าหนาวก็ดูแลตัวเองนะลูกไม่ใช่ว่า
ไม่มีสมาธิจะทำงานนะลูกเต่า
หนาวร้อนก็ไม่รู้สึกรู้สาเลยแบบนั่งไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้
ต้องการรวมกลุ่มกันอย่างรวดเร็ว
อ้าว
งานก็เลย
อ้าวก็อาบน้ำสิถ้าอ้าวอ่ะ
อะไรไปซื้อให้หนูกิน
อาบน้ำแล้วครับ
ทำทำแล้ว ไอ้ดันเต้เขาจะฆ่ามันทิ้งแล้วเนี่ยในเกมเนี่ย
โอ้ยอย่ายิงอย่ายิง
เออมันก็ไม่ฟัง
มีใครมีอาหารบ้างก็หิว
โตโน่
มันจะลุม
ก็ขอแอปเปิ้ลหน่อย
เอ่อเรามีไม้หกสิบสี่อันกับยี่สิบสี่อันแล้ว
แต่ตัวนั้นกินแอปเปิ้ลไปแล้วอะ
โอ้โห
ไม้ที่แปรรูปอะนะ
มีใครด้วย มีใครบ้าง
เจอแกะตัวสุดท้ายแล้วด้วย
มีใครบ้าง
แกะอีกตัวหนึ่ง
มีใครบ้างมีอาหาร ไม่มีเลยใช่ไหมก็ต้องเดินเพื่ออุ้ยมีหมูกับวัวก็ขอนะ หมูกับวัวตัวนี้ คู่นี้ ก็หิวละ
เราจะต้องสร้างบ้านลงไป
เนื้อ
โอ๊
ใต้ดินนะ
สดสด
ย
เฮ้ยอย่าตีกันดี
เนื้อสดสด
ใครอ้าวก็อาบน้ำนะ
ครับเตียงได้แล้วตัวนั้นค่ะอาบน้ำแล้ว
เนื้อสด
กูกล้าคือ
นี่ต้องลงไปเก็บ
เราไปขุดหินก่อนนะ
พี่ปูจะนะคะคาไปที่
หิวอ่ะ หิวมากเลยด้วย
เรามีเตียงแล้วหนึ่งเตียง
เออถ้ากอกเจออีกตัวหนึ่งกอกก็จะมีเตียงอีกหนึ่งเตียง
เราจะข้างสร้างบ้านในหลุมที่เราขุดเลยแล้วกันนะ
อะไรเนี่ย ไอ้ดิ
ก็ได้
ก็ตัวน้องไงล่ะ
เผาทรัพยากร
โอ้เจ็บ
เราต้องขุดกำแพงขึ้นสูงขึ้นไปด้วยไม่งั้นบัก ครั้งใหญ่
โอเคก็ไม่
มาเก่งมาก
อืม
งั้นก็ก็ไม่อัดคลิปแล้วมันมัน เผลอไปโดนตลอดเลยมันขึ้นอยู่หน้าจอ
งั้นก็มันเลื่อนได้ไหมล่ะ
เลื่อนได้แต่ว่าขี้เกียจเลื่อน
อ้าวก็เลื่อนสิมันจะได้ไม่เผลอไปเยอะเลย
ขอขุดเองก็ขอขุดเพิ่มนะ
ใครมีที่ขาไปไปเราขี้เกียจขาได้
กล่อง
มันจะ
เราก็ต้อง
คาบอะ
มันจะมีโต๊ะครับมันจะมีโต๊ะครับ
มีกล่องคาบอะพี่กล่องคาบอะ
เราเสียเราเสียเวลาคาของไปแล้ว
มันจะมีโต๊ะครับมันจะมีโต๊ะครับ
รู้แล้ว
อย่าลงมาขุดได้ไหมทุกคนก็ก็กำลังขุดขยายห้องอยู่
ขุดขยายห้องเหรออยู่ไหนอะ
แต่ก็ก็ไม่ได้ตั้งใจจะขุดขยายห้องก็
อ่ะเดี๋ยวมาขุดในบ้านเราสิมาขยายบ้านเราสิ
ก็บ้านเราเนี่ย
ไม่ใช่บ้านเราอยู่นี่
เหรองั้นก็
ทำเป็นรูให้เราเนี่ย
เดี๋ยวก็ รูไหน อ๋อขุดนี้ก็ได้
นี่ไง
ใช่นาโนขุดรูนี้
เราเห็นเธออยู่ในหลุมน่ะ
ใช่ก็ก็อยู่ในรู โอ้ยใครวางน้ำ ใครขุดน้ำนั่นได้อยากขุดดิ
ดันเต้มาอีกแล้ว
แล้วฆ่าให้ตายจริงๆเลย
เขาจะฆ่าเธอตายแล้วนะดันเต้
อืมก็ตัวน้าเอง
โนโน่ด้วยฆ่าทิ้งให้หมด
นะ
ตัวน้องวางน้ำไม่เป็นนะ
เลย
ตัวน้องไม่มีถังน้ำ
ตัวน้องขุด ไปแม่น้ำ
ด้วยด้วยก็ตัวน้าหายหมดเลย
ก็
เอ้เดี๋ยวก็พาตัวน้องมาเก็บของเพราะก็
โอ้เจ็บโอ้เจ็บโอ้เจ็บ
โทษโทษโทษ อืมตัวน้องออกจากแมปแล้วนายได้ออกจากแมปแล้วดีเลย ตัวตัวเกะกะ
เออมันจะมองไม่เห็น
อย่าไปอย่าข้ามเข้ากับห้ามมาอยู่ใกล้ก็ก็ไม่งั้นก็ฆ่าทิ้ง
อย่ามาอยู่ใกล้กอนะดันเต้ก็ฆ่าทิ้งเลยนะ
เพราะว่าก่อนก็จะไปเก็บของให้ให้โตโน่ถ้าถ้ามีใครเดี๋ยวมีใครมาแย่งของของโตโน่
เรากำลังสร้างบ้านขยายบ้านเพิ่มอยู่เนี่ย
โอเค เดี๋ยวก็ก็
อ่านั่นแต่ก็
พา
ไม่รู้ว่ากินน้ำพริกหรือกินขนมจีนหรือว่ากินยา
ไม่ได้หรอกเนี่ย
กินหลายอย่าง
เรียบร้อยเลย
โอ้
อ่ะ
ท้องเสีย
อ่าพอน้องเต้ขึ้นบ้านหน่อยสิ
เราอยู่กันกี่โอ้เราอยู่กันตั้งหลาย
อยากให้มันเสียไม่เคยกลัวท้องเสีย
โตโน่
คนอยากให้เราอยู่ใน
โตโน่
กินยาหรือเปล่าแม่ซื้อยามา
แมปกันทั้งสองคน
น้องเต้ลงมาน้องเต้
กิน
ไม่ใช่อันนี้เคอร์ฟิวไง
น้องเต้จมน้ำ
น้ำเคอร์ฟิวเนี่ยน้ำเคอร์ฟิวเนี่ย
น้ำเคอร์ฟิวออกจากบ้านไม่ได้เลย
น้ำเคอร์ฟิว
บอกนะว่า
ก็ยุ่งเลย
มันหายไปน้ำเคอร์ฟิวโอ้ย
นี่ไง
มันพูดได้แค่นี้สั้นๆ
ยังมีหนูไม่ได้
การเผาของเป็นสิ่งที่สำคัญ
น้องเต้อยู่ไหนเนี่ย
พ่อจ๋าเหนื่อยมาก
อืมก็ก็ไปเผาไม้
เนี่ย
กำจัดดันเต้ไป
ธรรมดา
กูเล่นเสร็จแล้วบอก
แล้วไปแมปอื่น
น้องเต้เขาแบบหนู
ไม่ใช่ดันเต้ก็อยู่แบบเดียวกันนี่แหละแค่อยู่ไกลกัน
แต่น้องเต้น้องเต้อยากไปหาที่บ้านหนูอะ
อ่านี่เขาบอกว่าอะไรนะ
ดันเต้ก็ต้องขี่เรือจากความไกลมือ
กินได้หมดนะเนี่ย
แต่น้องเต้นี้แบบนี้ของหาไม่เจอแล้ว
มา
เขาจะฆ่าเองทิ้งแล้วไอ้ดันเต
งั้นเจ๊ก็ไปแมปอื่นเลย
กินให้มันขี้
้
ไม่อันนี้แมปคนละแมป
เออ ก็ตบกันตายก็เล่นเกม
เจ๊ก็เอาไปเล่นแมปอื่นไป
อย่าให้น้องเล่นด้วยสิลูก
เพราะนั้นเจ๊ เรนโบว์ได้
ใจเย็นๆนะลูกนะอย่าเพิ่งฆ่ากัน
จะดูการ์ตูนก็ได้มั้ง
ปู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 
เอาเต้พยายามจะออก
ขอร้องละ
ก็เผาของอยู่
โอเค
ขอร้องละขอร้องละ
ไปตัดไม้ก่อนเถอะไปเราโอ้โหอุปกรณ์หาอย่างความรวดเร็ว
ฉันจะมาขึ้นไปหาหามีโมอยู่
เป็นการรับที่แย่มาก
ฉันจะมาขึ้นไปหามีโมอยู่ อันนี้เขาแบบโนยังไง
อ่ามรสุมไม่จะ
ก็เต้เข้าแบบนั้นแล้วไง
เลื่อนออกยังไง
โอ้เจ็บใครตี
เลื่อนออกไม่ได้
เฮ้ยอย่าเอาของบอกว่าถ้าเผาของอยู่
แต่ตัวน่าแต่ตัวน่าอยู่กับวันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ให้โตโน่เผา
เราเลย ใกล้มืดแล้วปิดประตู
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ก็เผาก่อน
ขยายบ้าน
คุณครูเขาใช้สีไอเนี่ยก็สีเทียนอะ ในการเรียนเราก็ไม่ซื้อสีเทียนในการเรียน
อย่าเพิ่งเผา อย่าเพิ่งเผาโตโน่อย่าเพิ่งเผา
อย่าเพิ่งเผาเอาแล้วเราเสียไม้เปล่าเลยนะ
แต่เทอมหน้าเขาคงให้ไปโรงเรียนแล้วแหละมันมีปัญหาเยอะเนาะ
แบบสามมาแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ
โรงเรียน
มันจะ